ตัวนี้มาเบิงวัสดุเพาะนะครับ ตัวนี้จะเป็น แกบดำล้วนๆเลยนะบ่ได้ผสมอีหยังเลยนะครับ ก็ใส่ถุงดำนะครับกรอกใส่แกบ การขยายพันธุ์โดยการปักชำนะ อัดดินนี่เห็นอัดดินนี่ต้องอัดให้แน่นเลยนะ มันจึงสิตั้งได้ง่ายนะครับ นี่ กิ่งพันธุ์พวกเนี้ยนะครับ ที่แช่น้ำยาเร่งรากไว้แล้วนะครับจากคืนหนึ่ง นะครับ พอใส่ดินเข้าไปครึ่งถุงแล้วก็ กรอกดินเข้าไปนะครับ อัดให้แน่นเลยนะครับ ตัวนี้จะมีแต่แกบอย่างเดียวนะบ่ได้ผสมอย่างเลยนะครับ อัดเลยนะครับ อัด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 
โอ้ยเอาไก่ตัวนั้นมาปล่อยกันนะ
นี่นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า นี่ ตัวอัดสวยๆมันจะได้เหลี่ยมในมุมนั่นสินะ มันสิถุงมันสิบ่ย่นนะ พออัดได้แล้วเราเอามาเรียงอยู่แถวนี้นะครับ อัดเสร็จก็ เรียงเสร็จก็รดน้ำตาม ทันทีเลยนะครับ คันผ่านไปจัก10 มื้อนะครับ กิ่งพันธุ์จะเริ่มแตกตานะครับ แตกตุ่มตาออกมานะครับ
เสร็จแล้ว
เลี้ยงไปนะครับจัก ประมาณ2 เดือนนะครับ ก็สามารถ
นะครับ
นำไปปลูกหรือจำหน่ายได้แล้วนะครับ